สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญ พยากรณ์ประจำเดือนมีนาคม 1-31 มีนา 2568 เรามาดูดวงความรักราศีสิงห์กันนะคะ สิงห์เกิดตั้งแต่ 16 สิงหาถึง 16 กันยาธาตุไฟกลางธาตุมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำราศีเกิด อ่ะ คุณสิงห์คุณเป็นอย่างไรบ้าง ดวงโดยรวมไพ่สลับกันได้ด้วยนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกตินะ ราศีดูได้ลัคนาดูได้นะ ใครที่เป็นประเด็นเป็นปัญหารักสามเศร้ารักไม่เข้าใจกันตอนนี้แหละนะคะ ที่มีประเด็นอะไรก็ตามเอาเข้ามาดูได้เลยอ่ะคุณสิงห์ สี่ไม้ ห้าเหรียญ The Empress หกถ้วย Wheel of Fortune ช่วงนี้คุณสิงห์อาจจะมีเรื่องราวของคนรักเก่ากลับมา คนเก่าๆของคุณกลับมา มีเกณฑ์จะกลับมาก็ได้ถ้ายังไม่มา <laughs> ถ้ายังไม่มาก็มีเกณฑ์จะมานะคะ หรือเขาคิดถึงคุณ เขา อาจจะมีกระแสจิตที่คิดถึงแล้วก็ทำให้พลังงานเก่าๆมันวนกลับมา แล้วก็พลังงานนั้นมาชนกับพลังงานของคุณตุ้มทำให้คุณรู้สึกคิดถึงคนเก่าคนนั้นก็ได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกมันเหนื่อย กับเรื่องราวที่เป็นอยู่ ช่วงนี้คุณอาจจะกำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ดี ในเรื่องราวความรักกับคนปัจจุบัน แต่พลังงานเก่าๆมันก็เข้ามาทำให้คุณสิงห์รู้สึก เฮ้อกลับมาทำไมในจังหวะนี้ที่ฉันรู้สึกว่ากำลังดี ฉันกำลังเดินหน้าไปต่อ ฉันกำลังไปในทิศทางที่ดีได้แล้วคือคุณกลับมาทำไมในสถานการณ์นี้นะคะ ฉะนั้นเราไม่รู้ว่าตอนนี้คุณสิงห์มีปัญหากับคนใหม่ หรือปัญหากับคนเก่า ฉะนั้นพลังงานขึ้นอะไรเราจะอ่านอันนั้นนะคะ อ่ะขอดูหน่อยว่า คนที่มีประเด็นกับคุณสิงห์ตอนนี้เป็นอย่างไร สามดาบ Queen of Swords 10ถ้วย The Devil และ The World อ่ะ ฉะนั้นพลังงานน่าจะเป็นคนใหม่ที่กำลังมีปัญหากันอยู่ เหมือนคนเก่ากลับมา คนใหม่ที่กำลังคบอยู่ตอนนี้ของคุณสิงห์เนี่ย อาจจะมีความหึงหวงไม่พอใจคนเก่ากลับมา ไม่รู้ว่าคนเก่าของเขาหรือคนเก่าของคุณสิงห์ก็ไม่รู้แหละ ที่กลับมาพัวพันทำให้เรื่องราวความรักของคุณ สองคนต้องเป็นกลายเป็นพลังงานสามเศร้านะคะ ความรักครอบครัวกำลังเดินหน้าไปได้ดีกำลังจะสร้างฐานะครอบครัวกำลังจะสร้างสิ่งดีๆให้กัน แต่กลับกลายเป็นว่ามันมีเรื่องราวของความหึงหวงความไม่พอใจกัน การยกดาบใส่กันในเรื่องราวของครอบครัว เลยทำให้ความรักที่มันจะดีมันกลับกลายเป็นปัญหาเป็นประเด็นซะงั้น แล้วก็หวาดระแวงกัน เกิดความหึงหวงกับคนเก่าที่เข้ามา อย่าลืมไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณสิงห์และคนรักของคุณนะอาจจะสลับขั้วกันได้นะคะ ก็เลยทำให้เรื่องราวของการหึงหวงคนเก่าที่กลับมาเป็นประเด็นเนี่ยทำให้เรื่องราวความรักของคุณต้องมีปัญหาขัดแย้งกันไปด้วยนะเขาก็ไม่พอใจเขาก็ถือดาบใส่ด้วยแหละว่าเฮ้ยเหมือนคุณสิงห์อาจจะถือดาบใส่คนเก่าที่กลับมาหรือคุณสิงห์อาจคนรักของคุณสิงห์เองอาจจะถือดาบใส่คุณสิงห์ว่าคนเก่าของคุณกลับมา หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นคนเก่าของเขาที่กลับมาแล้วทำให้คุณสิงห์ไม่พอใจก็ได้ฉะนั้นมันมีเรื่องราวเก่าๆของคนเก่าๆวนกลับมาในความเป็นปัญหาแล้วก็เกิดความหึงหวงเกิดขึ้นนะคะ ถ้าไม่ใช่คนเก่าๆก็ปัญหาเก่าๆเรื่องราวเก่าๆประเด็นเก่าๆกลับมาให้เป็นประเด็นเป็นปัญหากันอีกครั้งนั่นแหละอ่ะทีนี้ที่ผ่านมาของคุณทั้งคู่เป็นอย่างไร4ดาบ Knight of ไม่ใช่สิ6ไม้6ดาบ Eight of Cup 3ถ้วย ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณก็ดีมาเสมอ นะคะจนมีวันหนึ่งที่ได้ไปพบปะเพื่อนฝูง อาจจะเป็นทีมงานเก่าๆเพื่อนเก่าๆอะไรเก่าๆวนกลับมาเจอกันสังสรรค์ happy party เลี้ยงรุ่นอะไรก็ว่ากันไป จนได้กลับมาได้พูดได้คุยกับคนเก่าก็เลยทำให้เรื่องราวประเด็นมันเกิดขึ้นมันฉุดขึ้นมาทำให้อีกฝ่ายเกิดความพะวงคิดถึงห่วงไปเรื่องราวเก่าๆวนไปถึงเรื่องราวตรงนั้นคิดแต่เรื่องราวที่เคยดีต่อกันมีความสุขตรงนั้นด้วยกันจนทำให้ประเด็นคนใหม่ที่คบกันอยู่ตอนเนี้ยไม่พอใจ มันก็เลยเกิดความขัดแย้งคาราคาซังในใจแล้วก็หึงหวงแล้วก็ไม่เชื่อใจกัน ทีนี้ขอดูคุณสิงห์หน่อยถ้าคุณสิงห์พูดได้บอกได้จะบอกคนรักว่าอะไรKnight of Pentacles The Moon 3เหรียญ6ไม่ใช่สิ9ไม้ แล้วก็ King of Wands คุณจะไปสงสัยอะไร <laughs> มันไม่มีอะไรให้น่าสงสัยหรอกอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นคนรู้จักเก่าๆในทีมงานมาพบปะสังสรรค์มาเจอกันมามีความสุข happy party มันไม่ได้มีอะไรมันมีอาจจะมีการพูดคุยกันเรื่องผลประโยชน์เรื่องราวของการงานการเงินที่จะต้องติดต่อกันอยู่บ้างหรืออาจจะมีการช่วยเหลือหรืออาจจะมีการขอความช่วยเหลืออะไรกันเป็นการปรึกษาหารือก็ได้ในเรื่องราวของการเงินการงานนะคะเขาอาจจะเป็นหัวหน้างานเก่าหรือเขาอาจจะเป็นลูกน้องเก่าที่มีเรื่องราวของการช่วยเหลือกันหรือมีการศึกษาปรึกษาหารือกันในเรื่องราวฉะนั้นมันไม่มีอะไรอย่างที่คุณคิดอย่าเพิ่งไปคิดมากอย่าเพิ่งไปคิดเยอะอย่าเพิ่งไปลงดีเทลอะไรขนาดนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะประมาณนั้นเฮ้ยอย่าเพิ่งหึงหวงกันนะอะไรประมาณนี้ <laughs> คิดก่อนคิดก่อน ตรึกตรองก่อนอย่าเพิ่งหึงหวงนะคะประมาณนั้นนี่คือความหมายของสิงห์อยากจะบอกคนรักที่มีประเด็นนะ ส่วนคนรักที่มีประเด็นล่ะถ้าเขาตอบได้พูดได้เขาจะบอกว่าอะไร สองไม้ The Star The Hermit Knight of Wands <laughs> หรือ Page of Wands กันแน่ เขาบอกว่าเธอ ฉันทำเป็นนิ่งเงียบฉันทำเป็นไม่พูดไม่จา หรือฉันไม่ได้ออกกันไม่ใช่ฉันไม่รู้นะ เห็นเล่นโซเชียลเห็นพิมพ์หากันเห็นโทรหากันเห็นคอหากันเห็นเรื่องอะไรนะเลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดหากันเนี่ยจิ้มจิ้มจิ้มหากันอยู่เนี่ย ไม่ใช่ฉันไม่รู้นะใช่ฉันแค่ไม่พูด ฉันแค่นิ่งเฉยแต่เธอเล่นทำแบบชัดเจนอะ ซึ่งแลดูว่ามันเกินไปไหมคุยกันเรื่องงานหรือความรักกันแน่ <laughs> นะไปคุยกันเอา <laughs> อาจารย์อ่านไพ่อาจารย์ก็ลงดีเทลได้เมามันมากนะประมาณนั้นก็ตกลงงานหรือคนรักตกงานหรือตกลงงานหรือความรักที่กำลังเริ่มต้นถ่านไฟเขามันคุกไงหรือว่า คุณไปถึงไหนกันแล้วคุยกันถึงไหนกันแล้วออกไปทำงานหรือออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเรื่องราวของการจับผิดนะคะระวังบางคนอาจจะมีเกณฑ์การได้จับ GPS เดินทางก็ได้นะดังนั้นอาจจะการมีการเช็คถึงขนาดนั้นเขาไม่พูดไม่ใช่เขาไม่รู้แต่แค่เขารอดูหรือจับผิดคุณอยู่ก็ได้นะ <laughs> ขนาดนั้นกันเชียวอ่ะทีนี้ขอดูเรื่องราวของคุณทั้งคู่จะเป็นไงต่อไป10ไม้ King of Pentacles The Tower Justice เด็กเหรียญ บางคนนะคะความรักของคู่ของคุณบางคู่บางกรณีอาจจะรุนแรงถึงขนาดเลิกราหย่าร้างเพราะความเข้าใจผิดหรือคิดมากคิดเยอะ แล้วบางคนอาจารย์บอกเลยเขาไม่ได้คิดมากมันก็คือเป็นเรื่องจริงแล้วเรื่องจริงนั้น มันก็ทำให้เรื่องราวความรักของคุณบั่นทอนจริงๆแล้วก็หนัก เรื่องราวนั้นมันเกิดจริงบางคู่มันไม่ได้จริงกำลังจะเกิดแต่ถ้าเบรกกันทันมันก็ไม่เกิดแต่ถ้าบางคู่เบรกไม่ทันมันเกิดไปแล้วมันก็เป็นปัญหาถึงขนาดต้องหย่าร้างกันหรือเลิกลากันเลยทีเดียวนะคะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่มีอายุน้อยระมัดระวังคนที่มีอายุน้อยมากกว่าถึง10ปีได้คนคนนี้อาจจะเข้ามาทำเรื่องราวครอบครัวของคุณให้เป็นประเด็นเป็นปัญหากันได้ฉะนั้นระมัดระวังเรื่องราวของคนที่เป็นมือที่3เข้ามามีอายุน้อยกว่าหรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาเป็น10ปีก็ได้หรือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ10ปีก็ได้ความสัมพันธ์นั้นจะมีปัญหาทำให้คุณสามารถเลิกลากันได้ในวันข้างหน้าฉะนั้นระมัดระวังให้ดีแต่ถ้าใครคนไหนต้องการให้คนรักกลับมาทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยใครต้องการดูดวงส่วนตัวแบบชัดเจนว่าดวงของเราเป็นแบบไหนมันเป็นแบบนี้จริงไหมอาจารย์อยากรู้ชัดเจนตรงนั้นก็ทักหาอาจารย์แอดไลน์หาที่เบอร์โทรไลน์นะ 088 453 1019 แอดไลน์เบอร์โทรมานะคะแล้วก็ ID Line ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอ ถ้าใครแอด ID Line ไม่ติดโทรก็แอดเบอร์โทรก็ไม่ติดโทรหาอาจารย์ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์แอดไลน์ให้นะคะ แล้วก็ดูดวงส่วนตัวกลางวันโปรโมชั่น 299 บาท มีเวลาดูดวง 40 นาที โทรคุยทางไลน์ไม่ได้เปิดวิดีโอคอล ใครสะดวกเวลาไหนทักหาอาจารย์ได้ตามเวลาที่ต้องการ แล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกโทรเลย พิมพ์ได้เป็นคำถามคำถามละ 39 บาท ใครสะดวกช่วงไหน แอดหาอาจารย์ได้ตามเวลาเลยนะคะ ดูดวงทุกวันยกเว้นวันพระสำหรับคลิปนี้ของคุณสิงห์ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ